ผมมีชุดข้อมูลหนึ่งมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ถ้าคนที่สนใจ Crypto นะครับ คุณต้องเตรียมพร้อมแล้วสำหรับความ bullish ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับ สวัสดีครับ ผมสนครับ สาระสนเทรดนะครับ เหตุผลแรกนะครับ ที่ผมคิดว่าจะมี bull run ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เพราะว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ มีโอกาสจะอนุมัติต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นปีที่บริษัท Asset Management ยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ กระโดดเข้ามาในโลก Crypto แบบจริงจังมากๆนะครับ จริงๆแล้ว บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้มีความสนใจใน Crypto มาตั้งนานแล้วนะครับ มีการทำ filing มาตั้งเป็นปี สอง ปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ARK Invest ไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitwise นะครับ Fidelity นะครับ แล้วก็ Franklin นะครับ อันนี้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งสิ้นเลยนะครับ ด้าน Financial นะครับ ตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับ มีการเลื่อนการตัดสินเนี่ยช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า Final Deadline ก่อนเพื่อนนะก็คือตัว ARK Invest นะครับ จะมี Final Deadline อยู่ที่วันที่ สิบ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับ จะมีการตัดสินออกมานะครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นนะครับ หลายๆเจ้านะครับ ก็จะตัดสินครั้งที่สามนะ เป็น Third Deadline นะครับ โดยเฉพาะสายตานะครับ จับจ้องไว้ที่ BlackRock นะครับ ว่าจะมีการพิจารณาในช่วงเดียวกับ ARK ที่มีการตัดสินในช่วง Final นั้นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า ARK ถูกปฏิเสธไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายๆเจ้านะจะมี Final Deadline อยู่เดือนมีนาคมนะครับ ก็เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผมเอ่ยชื่อไปนะครับ ดูแล Assets นั้นอยู่ในระดับแบบโอ้โหมหาศาลมากเลยนะครับ คืออย่าง BlackRock เนี่ยดูแลอยู่ เก้าจุดสี่ trillion นะครับ Fidelity นี่ก็ดูแลอยู่ประมาณ สี่จุดห้า trillion นะครับ Invesco ประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับ Franklin ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ รวมๆแล้วกันหลายๆเจ้านะ รวมกันแค่ สิบ เจ้าเนี่ย ก็ดูแลทรัพย์สินในระดับแบบ สิบเจ็ด ล้านล้านนะ ก็คือ สิบเจ็ด trillion นะครับ เป็นเงินมหาศาลจริงๆนะครับ ถ้าบริษัทเหล่านี้นะครับ แนะนำลูกค้านะครับให้ allocate มาลงทุนใน Bitcoin เนี่ยสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นเงินมหาศาลแล้วนะครับ และเหตุผลที่สองนะครับ ก็คือ Bitcoin Halving กำลังจะมาครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Bitcoin Halving คือการลด reward ของ เอ่อ miner ลงครึ่งหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับ หลังจากเกิด halving แล้วเนี่ย หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกิด supply shock นะครับ ทำให้ Bitcoin นั้นขยับตัวสูงขึ้นนะครับ เรามาดูกราฟนี้กันครับ ตั้งแต่ Bitcoin เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการขุดครบนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกนะครับ แล้วก็เกิดการ halving นะครับ การ halving ครั้งแรกเนี่ยทำให้ Bitcoin นั้น กระโดดขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เท่าเลยนะครับ จากวันที่เกิด halving Bitcoin นั้นมันเป็น cycle นะหลังจากที่มัน mark up ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ mark down นะครับ ขึ้นไปสูงก็ลงมาต่ำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่ sideway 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 แล้วก็เกิด halving ครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ราคา Bitcoin ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับ ในปี สองพันสิบหก นะครับ เกิด halving ครั้งที่สองนะครับ ราคา Bitcoin ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่สิบเอ็ด เท่าครับ หลังจากนั้นนะครับ พอไปถึงจุดสูงสุดนะครับ bubble แล้วนะครับ ราคาก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุด all time high นะครับ ในปีนั้นนะครับ ราคา Bitcoin นะครับ sideway อยู่ตรงเนี้ยพอสมควรเลยนะครับ สะสมกำลังสะสมกำลังนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการ bullish อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตอนที่เกิด halving ครั้งที่สามนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ต้องบอกว่า bullish ขึ้นไปแล้วนะ ราคา Bitcoin ก็ขึ้นไปประมาณ เจ็ด เท่ากว่าๆนะครับ ก็จากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น Bitcoin ก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ ก็ย่อลงมาอย่างแรงเลยนะครับ แต่ว่าการย่อตัวของ Bitcoin แต่ละครั้งเนี่ย หลังจากไปทำจุด all time high เนี่ย เกิด halving ครั้งแรกเนี่ยย่อตัวลงมา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองเนี่ยย่อตัวลงมา แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย่อตัวลงมาครั้งที่สามเนี่ยย่อตัวลงมา เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าการย่อตัวแต่ละครั้งเนี่ยย่อน้อยลงนะครับ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งจุดต่ำสุดแล้วก็ดีดตัวขึ้นมานะ ตอนนี้กำลังจะเป็นช่วงเวลาที่ราคาจะวิ่งเข้าหาของการที่ใกล้ halving พอดี ช่วงเวลาของการที่หลังจากไปทำจุดต่ำสุดแล้ววิ่งไปถึงจุด halving เนี่ยใช้เวลาประมาณเนี่ยจากครั้งแรกนะ halving ครั้งแรกประมาณ ห้าร้อย กว่าวัน halving ครั้งที่สองเนี่ยประมาณ ห้าร้อย กว่าวันเหมือนกัน ตอนเนี้ยจากจุดต่ำสุดนะวิ่งมาประมาณเนี่ยเอ่อสามร้อยหกสิบสี่ วัน จากวันนี้ไปถึง halving เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วนะประมาณอีกร้อยกว่าวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเข้าประมาณช่วงเวลาใกล้เคียงกันที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าวัน พฤติกรรมเนี่ยคล้ายเดิมมากๆเลยนะครับ จะต้องไปติดตามดูว่า halving ครั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ แต่ว่าชุดข้อมูลมันบอกเราว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ มาถึงเหตุผลที่สามนะครับ ที่ผมมองว่า Bitcoin นั้นปีหน้าจะเป็น bullish เพราะว่า Bitcoin ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วครับ จากข้อมูลอันนี้นะครับ เรามาดูข้อมูล on chain ของ Bitcoin นะครับ เอ่อ ผมดูเป็น market value to real life value ratio นะครับ ก็คือ เอ็ม วี อาร์ วี นั่นเองนะครับ เอ็ม วี อาร์ วี เนี่ยบอกเราว่าแต่ละครั้งเนี่ย Bitcoin นั้นขึ้นลงเป็น ไซเคิล นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Bitcoin ลงไปทำจุดต่ำสุดนะครับ เราจะเห็นว่า เอ็ม วี อาร์ วี นะครับ ย้อยลงไปในระดับต่ำกว่าหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณแบบประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะ ตรงนี้คือจุดต่ำสุดของ Bitcoin แล้วณช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็ราคาวิ่งขึ้นไปนะ หลังจากเกิด halving ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ มาถึงจุดต่ำสุดนะครับ ก่อนเกิด halving ครั้งที่สองนะครับ เมื่อปี สองพั พันสิบห้า เนี่ยก็ลงไปทำจุดต่ำสุดนะครับ ตอนนั้น เอ็ม วี อาร์ วี นะครับตกไปในระดับเนี้ย ศูนย์จุดหก กว่าๆเลยนะครับ ก็ถือว่าต่ำมากๆนะครับ หลังจากนั้นก็เกิด halving ในปี สองพันสิบหก ใช่ไหมครับ ราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะครับ เอ็ม วี อาร์ วี ก็ขึ้นไปในระดับแบบ bubble มากๆ ก็อยู่ระดับ สี่ กว่าๆเลย หลังจากนั้นก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมครับ ย่อตัวลงมาเป็น sideway ยาวๆ เป็น downtrend ยาวๆนะครับ Bitcoin นะครับเกิด halving อีกครั้งหนึ่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ เรามาดูกันนะครับ จุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ณ เวลานั้นนะครับ ลงไปทำจุดต่ำสุด ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้ว sideway นะครับ ราคานะครับ ค่อยๆขึ้น เคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ มี halving นะครับ แล้วราคาก็กระโดดกลับขึ้นไป bubble อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เอ็ม วี อาร์ วี ก็ขึ้นไประดับแบบ สาม กว่าๆเกือบ สี่ นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ กลายเป็น downtrend อีกครั้งหนึ่ง ตอนเนี้ยณช่วงเวลาเนี้ยราคาย่อลงไปนะครับ ตัว เอ็ม วี อาร์ วี ratio เนี่ยลงไปสักประมาณเนี้ย ศูนย์จุดเจ็ด กว่าๆนะ ต้องบอกว่าจากพฤติกรรมในอดีตที่ผ่านมาก่อนการเกิด halving เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมีโอกาสเป็นจุดต่ำสุดของ Bitcoin ในแต่ละ cycle อย่างมากนะครับ เราเห็นจากชุดข้อมูลนี้ที่เป็นข้อมูล on chain นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอใกล้ๆเกิด halving เนี่ยจะเป็นช่วงเตรียมพร้อมที่จะ expanding ราคาขึ้นไปนะเนี่ยครับช่วงเวลาจากนี้นะครับ เหลือเวลาอีกร้อยกว่าวันนะที่กำลังจะเกิด halving นะครับ ต้องบอกว่าราคา Bitcoin ก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้นะครับ เอ็ม วี อาร์ วี นะครับอยู่ในระดับ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับ ratio อยู่เท่านี้นะครับ แต่ราคานะครับถ้ามันกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าราคา Bitcoin วิ่งได้อีกไกลครับ จากข้อมูล on chain บอกเราว่าจุดต่ำสุดมีโอกาสที่จะผ่านไปแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับจากกราฟเทคนิคนะครับ พอมันเกิด oversold ใน time frame week นะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีโอกาสเป็นจุดต่ำสุดของแต่ละ cycle อย่างมากเลยนะครับ อย่างเนี้ยราคาที่ลงไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เนาะ มีโอกาสอย่างมากนะครับว่าจะเป็นจุดต่ำสุดของรอบนี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นจุดต่ำสุดขึ้นมาเนี่ยเกิด halving รอบใหม่ แล้วถ้าเกิดพฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยราคามีโอกาสขยับขึ้นไปแรงๆเลยนะครับ ด้วยเหตุผลนี้นะครับมัน support ว่าราคา Bitcoin มีโอกาสผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วจริงๆครับ เหตุผลข้อที่สี่นะครับ เฟดปีหน้าจะลดดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันของเฟดนะครับอยู่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า นะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเข้าใกล้จุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้อย่างมากนะครับ เฟดนั้นในช่วงปลายปีเนี่ยเริ่มพิจารณาที่จะไม่ค่อยขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ ผมดูจาก Fed Watch นะครับของ ซี เอ็ม บี Group นะครับ ก็ต้องบอกว่า probability ในการที่จะพิจารณาปรับดอกเบี้ยสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบล่าสุดที่จะเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม ธันวาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะปรับดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องไปดูกันนะว่าจะมีการปรับหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโอกาสในการปรับค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าไปดู probability สำหรับปีหน้านะที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ต้องบอกว่ากลางปีหน้านะครับ probability ในการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นสูงมากนะครับเนี่ยฮะตั้งแต่เดือน ห้า เดือน หก นะครับ โอกาสของการลดดอกเบี้ยเนี่ยวันที่ สิบสอง เนี่ยจะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ ต้องบอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดือน เจ็ด นะครับสำหรับปีหน้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตั้งแต่กลางปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสของการที่จะลดดอกเบี้ยมีโอกาสสูงมากนะครับ โอกาสของการไฮขึ้นเนี่ยมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในการที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะ เอ่อ แล้วก็โอกาสในการที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอัตราที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับปีหน้าในการที่เฟดจะใช้นโยบายด้านการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับตรงนี้ ซึ่งจะเป็นผลดีกับ เอ่อ สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่าง Crypto นะครับ แล้วก็เงินมีโอกาสที่จะไหลกลับมาในตลาด Crypto เหมือนปีก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายนะครับ เหตุผลข้อที่ห้านะครับ ปีหน้านะครับจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐ ต้องบอกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยมีผลแน่ๆกับตลาดการเงินโลกนะ ผู้สมัครมีหลายท่านนะที่เคยพูดถึง Crypto เราอาจจะต้องติดตามนะว่านโยบายของแต่ละท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ไทม์ไลน์นะ วันที่ ห้า นะครับ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อีกหนึ่งปีนะครับ จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งช่วงตั้งแต่ต้นปีหน้าเนี่ย จะเริ่มมีการหาเสียงนะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งขั้นต้นนะครับ ในแต่ละรัฐนะครับ ก็ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะ ยาวไปถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็เราก็จะทราบแล้วว่าใครจะเป็นแคนดิเดตของแต่ละพรรคนะ แล้วก็ไปตัดสินกันช่วงปลายปีอีกทีหนึ่งผมจะบอกเลยนะครับ สำหรับปีหน้าเนี่ยต้องมีนักการเมืองนะครับ หรือคนที่เกี่ยวข้อง น่าจะมีการออกมาพูดถึงเรื่องของ Crypto กันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการพูดถึง Crypto เนี่ยก็เป็นแม่เหล็กอย่างหนึ่งนะในการที่จะหาเสียงสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าคนในอเมริกาสนใจ Crypto มากๆนะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับ ผมสรุปออกมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ว่าปีหน้านะครับมีโอกาสอย่างมากนะครับ ที่ตลาด Crypto จะกลับมาเป็น bullish นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่ความสนใจใน Crypto นะครับ ต้องเริ่มขยับแล้วนะครับ ต้องเริ่มศึกษานะครับ ต้องเริ่มหาความรู้แล้วนะครับ ว่าเราจะลงทุนอย่างไร วันนี้ผมนำข้อมูลเหล่านี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ผมจะมีเนื้อหาดีๆมาฝากแบบนี้เสมอๆนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ